สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนวันนี้วันที่อะไรนั้นเนี่ย
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดแล้วนะครับผม วันสุดท้ายของปีนะครับอ่าเป็นวันสุดท้ายของปีแล้วก็เป็นเป็นวันสุดท้ายของเดือนธันวานะครับผมอ่ะคุณแม่อยากให้พรอย่างพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
เอฟ ซีเพิ่นเนี่ยเนาะ
โอ้สภาพแม่นี่เนาะมันหนาวแฮงเด้อจ้ะ
อากาศเย็นมาก
เออเฮ้ยไผอันน่ะนุ่งบ่เอออ่ะกะสาธุเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ผู้สนับสนุนผู้คอยกดไลค์กดแชร์ให้เก้งน้อยขอให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญเฮ็ดหยังก็ปราศจากอุปสรรคปัญหาให้พบพ้อแต่ความสว่างไสวเด้อนับแต่นี้ต่อไปให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมีร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขความเจริญเด้อหั่งมีหั่งมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อ่าสาธุเอาน้ำครับพ่อแม่พี่น้องสาธุนะครับผม
เออ โอ้
ขอให้เป็นปีที่
อืม
ร้ายของใครหลายๆคน เป็นปีที่แบบใครที่ประสบปัญหาหรือหน้าที่การงานหรือว่าชีวิต
แม่น เออ
หรือว่าครอบครัวอย่างแล้วแต่ต่างๆนานาขอให้ผ่านพ้นไปในปีนี้นะครับผม
แม่น ให้มันผ่านไปด้วยดีเออ
ปีหน้า ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยขึ้นไป
ให้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับพี่น้องป้องปายสุคนเด้
ถูกต้อง นะครับผมอ้าว
อเออ
วันนี้เรามาทำเสนอเมนู ต้มซั้วครับ น่องงัว
แม่น
เป็นลกวัว แล้วก็มีทั้งลกควายนะครับผม แต่วันนี้เก้งน้อยได้ลกควายมา
อันนี้น้องน้องควายบ่ลูก
น่องควายครับ ภาษาอีสานบ้านเราคือน่องควายนะครับผมเนี่ย
อ๋อเออ
ต้ม ต้มหลายชั่วโมงกว่าจะเปื่อย
เอออีแม่ต้มสุกแล้วอันนี้เอามาอุ่นซื่อๆลูก
อ่า อันนี้เราเอามาอุ่นเพื่อที่จะเห็ดซั้วผักของเราก็มีไอ้ผักแพรวนะครับ ผักแพรวเนี่ยหอมมากนะครับผม
อืม
ซั้วไก่ซั้วน่องงัวน่องควายเราเนี่ย ต้องมีผักแพรวนะแล้วก็มีผักเสริมนำนะ
จำพวกซัว
ผักเสริม
อ่า
ผักบัว ผักหอม แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม อ่า
ปิดเสร็จมาหัน
ปิดเลยครับ
ปิดถังมันก่อนลูกอือหือซอใส่ๆอันนี้
หืม
ซอใส่ๆเดี๋ยวแม่ตัดก่อน
เอาแก๊สคือบดับ
ปิดแล้วบ่ปิดแม่จะมันบึ๊บปิดเนี่ยเอออ่ะตัดเอาเนาะลูกเนาะ
ตัดเอาก็ได้ครับ
เออ
อืม
กรรไกรแม่เอาไว้เฮ็ดกินดอกตัวนี้
อันนี้เป็นกรรไกรเห็ดกินเนาะ
แม่น
ตัดเป็นตอนครับผม นี่มีพวงไข่สาลำเด้อนี่ครับ เอิ้นพวงไข่สารน้อยๆนี่ครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินอันซั้วน้องวัวน้องควายมาฝั่งนี้เด้อ
หลายๆคนเพิ่นก็บ่กินนะ
แม่น
แต่เข้าใจนะครับผมมันเป็นความชอบของบุคคลนะครับ
มันก็แล้วแต่พื้นที่ลูก
พื้นที
เออ่มันมันก็เป็นมาตั้งแต่
นะครับ
พ่อแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องตายายพากิน
แต่อย่าบอกว่าเก้งน้อยนะ มักกินแฮงนะครับผมถ้าถามว่ามักกินเมนูหยังแบบ น้องงัวนี่คือท็อปๆเลยน้องงัวน้องควาย สำหรับเก้งน้อยเมนูโปรด
แม่นคือบ้านเฮาเพิ่น พ่อแม่พากินเนาะลูกเนาะก็เลยกิน
แม่นครับพ่อเก้งน้อยแฮ่งมักอันนี้คือซื้อมานี่ พ่อเพิ่นอยากจัดให้
เก้งน้อยนี่แต่น้อยๆนี่รู้สึกสิกินเบิดคุอย่างได้เนื้อสวงเนื้อสวรรค์
มา
<laughs> สสมัยมันอึดเนาะไปกินโลดไปกินโลดแม่ว่า
สมัยตะกี้ไอ้พ่อพากิน บางเทื่อก็ถูกต้มถูกตั๋วให้กินก็มีตะกี้น้อยๆครับ โอ้ยว่ะ
เนื้อสวรรค์เก้งน้อยแซ่บ
แต่ทุกวันนี้ อืมสมัยแต่ก่อนมันยังบ่ทันได้ มีกฎนะครับทุกวันนี้มีกฎแล้วครับห้ามนะครับผมแต่ว่าเป็นการกินแบบลอกกินนะครับผมแต่ก็ลอกถึกลอกกินมาโดยตลอด
เออ <laughs>
<laughs>
แม่แห่งโลกดีบ่
อ่า
ซอยก่อนเนาะลูกซอยไปพักใส่ก่อน
ซอยไปพักนะครับผม ไปพักของเรา
ป่า
แหม
อะ
อันนี้คือแบบลกควายนะครับเรา ตัดเป็นตอนแล้ว วันนี้เราก็จะมาซอยนะครับผม
โอ้โอ้โอ้ไปสั่งลูก
คุณแม่นี่ถนัดในเรื่องของการซอยมาก
ได้ถนัดก็ได้ถนัดแล้วเนาะ ทำงานจนขาลอยเลยเด้มื้อนี้ สิมีโบนัสนำเขาอยู่บ่ปีนี้
โอ้ ผู้อื่นเขาให้เงินให้คำ ให้ทอง หอมแก้มจักบาทหนึ่งได้อยู่บ่สำหรับเก้งน้อย
โอ้บ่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 เอาบ่เอา อยากได้
โอ้
อยากได้โบนัสแนวอื่น
เอาเป็นหอมแก้มไปซะว่ะ
ตะปูโตสิบบาทก็บ่กล้าซื้อนี่
<laughs>
ซ่อนใส่กระตุกบ่ลูก
ใส่กระโตกเหรอ
อืม
อ่ะแบบนี้เลยเหรอ
แม่น
จัดไปครับนี่ โอ้ยสดคาถาดเลยเป็นอะไร
อืม เด้อ
พอเก้งน้อยจะถ่ายคลิปกินอยู่นะทุกคนอันนี้เก้งน้อยแบบ ถ่ายวิธีทำมาให้ดูเฉยๆฮอต คุณนะ หอมมากหอมจริงๆ
ข้าวคั่วแม่คั่วรสนี่อ่อนโพด
อยากให้ทุกคนได้กินมั้งเนี่ยไอควันขึ้นหวดๆอู้หอมอีหลีแม่
หอมหยังหอมข้าวคั่วนะ
หอมอืมหอมข้าวคั่วผักพงผักเพวเฮาน่ะ
ใส่หลายอย่างได้ลูกใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
มันหอมมากจริงๆนะทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะตอนเนี้ย ถ้าโทรศัพท์ได้กลิ่นได้เนี่ยก็คือแบบดีเลยอะ
เอาจัดอยู่บ่ลูก
เอาพอดีครับ
<coughs> นั่น <coughs> หอมมักพริกแล้ว
ขาดผงวิเศษหรือเปล่าเนี่ย
เฮาใส่ในต้มแล้วเด้ลูกแนวใดก่อน
อ๋อ
ถ้าจังถ้าเบิ่ง ถ้าบ่นัวเฮาค่อยใส่
อันนี้คือต้มซั่วนะครับ
ถ้าบ่นัวเฮาค่อยใส่อีก
ซั่วนี่สิเป็นแนวนี้นะครับผมมีพริกผงข้าวคั่ว บางคนก็ใส่ปลาแดก บางคนก็ใส่น้ำปลา บางคนก็ใส่เกลือแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงนัว
แล้วของอีแม่แม่ใส่ตั้งแต่ตอนต้มน้องแล้วเด้ลูก
อ่า แล้วก็มีผักแค่นี้ก็ถือว่าเป็นต้มซั่วได้แล้ว ก็คือแบบจบนะครับผม เนี่ย โอ้ย บ่นั่งกินนำกันบ่แม่
โอ้สิไปตัดหวายให้ลูกค้าได้
อืม
อ่าแม่ว่าพอดีแล้วล่ะลูก
เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เพราะว่ามันนัวแล้วเด้ นัวตั้งแต่เราต้มน้ำแล้ว
อือหือ อันนี้เขาเอื้อนฮากกล้วยนะครับ เนี่ย ฮากกล้วย เป็นเส้นฮากกล้วย นี่นะอร่อยนะครับ เอ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ไปเก้งน้อยขอตัวไปแซ่บๆกันก่อนเด้อนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม
อืม
มาทำเมนูให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้คืดยาน้ำกัน ใครที่กินได้ก็แซ่บใครที่บ่กินก็บ่ว่ากันนะครับผม
แซ่บน้ำเก้งน้อยเด้อ
อ่าพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ